อาหารที่เรากินคือยาที่ดีที่สุด แล้วก็วัคซีนที่ดีที่สุดก็คือภูมิคุ้มกันของเรานั่นเองครับ สวัสดีครับ ผมบวรศักดิ์ศินิยาปาพันธ์ครับ ปัจจุบันเป็นเกษตรกรแล้วก็เป็นพ่อบ้านครับ แล้วก็อายุ สี่สิบเก้า ปีครับ อยู่ที่จังหวัดนครศรีธรรมราชครับ ผมจะมาบอกเล่าเรื่องประสบการณ์ของผมครับ จากการเป็นโควิดครับ ผมก็เป็นบุคคลหนึ่งนะครับ ที่มีความเชื่อในเรื่องของการฉีดวัคซีนครับ ซึ่งเป็นความเชื่อส่วนบุคคลครับ ซึ่งปัจจุบันนี้ผมยังไม่ได้ฉีดวัคซีน และก็เพราะว่ากลัวผลข้างเคียงครับ เพราะผมเชื่อในภูมิคุ้มกันของตัวเองครับ อาการของผมที่เจอจากการเป็นโควิดก็คือ ตั้งแต่วันที่สิบประมาณวันที่สิบแปดนะครับ ที่มีอาการวิงเวียน แล้วก็วันที่สิบเก้าวันที่สิบเก้านี่ก็คือมีอาการอาเจียนคอแห้งไอ แล้วก็ท้องเสียครับ หลังจากนั้นประมาณวันสองวันก็มีอาการดีขึ้น เกือบจะเป็นปกติครับที่เหลือก็แค่อาการวิงเวียน แล้วก็มีอาการไอครับ ส่วนสิ่งที่สิ่งที่ดูแลหรือว่าผมไม่เลือกที่จะไม่ฉีดวัคซีน เพราะว่าผมได้ดูแลตัวเองมาโดยตลอดครับ ก็จากการเรียนรู้เรื่องของปัญหาสุขภาพ จากการได้รู้เรื่องแนวทางในการสร้างภูมิคุ้มกันให้กับตัวเอง แล้วก็สุขภาพปัญหาสุขภาพที่เคยเป็นก็หายไป จากการที่นอนกรนแล้วก็เป็นไมเกรน แล้วก็มีไขมันส่วนเกินครับ สิ่งเหล่านี้ที่ทำให้รู้ว่าการดูแลตัวเองดีๆเนี่ยทำให้สุขภาพเราแข็งแรง แล้วก็มีภูมิต้านทานที่ดี ซึ่งผลจากการที่ผมเป็นโควิดเนี่ยผมรู้เลยว่าสุขภาพผมแข็งแรงพอที่จะต่อสู้กับโควิดได้จนสามารถกลับมาเป็นปกติอีกครั้งหนึ่ง ซึ่งสิ่งที่ผมทำเป็นประจำอยู่แล้วในการดูแลตัวเองก็คือการใช้สารอาหารบางตัวในการดูแลตัวเอง ซึ่งเป็นการสร้างภูมิคุ้มกันอยู่แล้วครับ ก็คือโปรตีน ก็คือวิตามิน และก็โอเมก้าสาม ซึ่งสารอาหารเหล่านี้มันเป็นตัวสร้างภูมิคุ้มกันให้เราอยู่แล้ว ซึ่งผมได้จากการทานนูทริโปร และก็ออไรซ่า และก็มัลติแพลน และก็นูเทรียมครับ สิ่งเหล่านี้ที่การที่เราทานเป็นประจำเนี่ยทำให้สุขภาพเราแข็งแรงอยู่เสมอ และก็มีภูมิคุ้มกันที่ดีครับ จากการที่เราเป็นนี่ก็คือบทพิสูจน์ส่วนหนึ่งว่าสิ่งเหล่านี้สามารถต่อสู้กับโรคภัยที่จะเกิดขึ้นได้จริงๆครับ และก็สิ่งที่จะฝากไว้ก็คือเราคือหมอที่ดีที่สุดครับ อาหารที่เรากินคือยาที่ดีที่สุดครับ แล้วก็วัคซีนที่ดีที่สุดก็คือภูมิต้านทานของตัวเราเองครับ อยากจะฝากให้เพื่อนๆรักษาสุขภาพกันทุกคนนะครับ ขอบคุณครับ